ค่ะ คลิปนี้เราพามาเดินป่ากลางน้ำกัน บริเวณนี้เขาก็จะล้อมรอบแบบไปด้วยน้ำเลยล่ะ คือจะชื้นมาก แล้วก็จะมีไอเห็ด Yellow Foot หรือว่าเห็ดชันเรลจิ๋วอะ ที่เราเคยเก็บกันไปแล้วนะ เห็ดมันปูจิ๋วเนี่ยค่ะ ก็ยังมีเกิดอยู่ อยู่ประปรายไม่มาก แต่ว่าเกิดทั่วละ ตามรากต้นไม้นี่ก็ยังเยอะเลยนะ ยังเห็นอยู่เยอะแยะเลย เราก็มาเดินสำรวจกัน ดูนี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะ เหมือนรังอะไรสักอย่างนะ แต่เราก็พยายามไม่เข้าไปใกล้ๆเขานะ อู้น่ากลัวมากเลย ไม่รู้รังแตนเปล่า ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหัวเราอะ อุ้ยน่ากลัว น่ากลัว แตนแน่นอน มันเดินมันบินเข้าไปแล้ว อันนี้สัตว์ป่าเรา ถ้าเราไม่ยุ่งกับเขา เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะ โอเค เราไม่ยุ่งกับเขา เดี๋ยวเราสำรวจกัน ดูค่ะทุกคน อันนี้ไม่ไกลจากไอ้รังแตนเมื่อตะกี้ที่เราถ่ายนะ นี่ขาวๆ เราเจอเห็ด คล้ายๆเห็ดไลออนเมนนะ แต่มองดูแล้วเป็นชั้นๆชั้นๆ อันนี้คือเห็ด bear head tooth หรือว่าคนชอบเรียกกันว่าเห็ด bear tooth นะ เป็นกลุ่มตระกูลเดียวกันกับพวก lion's mane ไอ้พวกแผงคอสิงโตอ่ะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ เนาะ สวยเนาะ
สวยมาก
สวยมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ โอ้โห สวยมาก
มันขึ้นอยู่กับต้นบีชนะ รู้สึกต้นนี้จะเป็นต้นบีช
อุ้ยสวยสวยสวยมาก เป็นเห็ดยานะ ก็สรรพคุณก็น่าจะคล้ายๆกันกับไอ้ lion's mane นี่แหละ ไอ้แผงคอสิงโตนะ
ไม่แต่เขาอร่อยด้วยนะเห็ดอันเนี้ยอร่อยมาก
อืม พวกบางทีมันก็มองคล้ายๆพวก เอ่อ เห็ดปะการังอะ แต่ว่าอันนี้เขาจะขึ้นบนต้นไม้ พวกปะการังบางทีจะขึ้นตามพื้นนะ โอ้ยสวยน่ารักมากๆ อืม สวยเนาะ ว้าว สวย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 งามมาก
จริงๆถ้าเขาขึ้นตรงต้นไหนอะนะเขาก็จะขึ้นทุกๆปีแหละ
โอ้เดี๋ยวเราจะลอง
แต่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่ง
เราจะลองเก็บเขาไปทำกับข้าวดูนะ เขาว่ามีสรรพคุณในการช่วยเหมือนแบบเกี่ยวกับพวกอัลไซเมอร์อะ เกี่ยวกับสมองอะนะ ที่เราอ่านมานะ
สมองเสื่อมความจำเสื่อม
ประมาณนั้น มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ก็ จะตัดออกเป็นช่อๆไปเลยเนาะ มัน
เริ่มจากอันบนก่อนแล้วกันเนาะ
น่ารักจังเลยอันบนเนี่ย สวยมากเลยนะ คือเห็ดเขาเหมือนน้ำตกอะ เนาะ เป็นลดหลั่นลดหลั่น เฮ้ย ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าย น่ารักมากเลยอะ สวยมากเลยคุณป้า น่ารัก อืม นะ
ด้านหลังเขาเป็นอย่างนี้ ปาดเอาขี้ดินออกก่อนก็ไม่ใช่ขี้ดินอะต้นไม้
อืม มันก็คือส่วนที่มันเกาะอยู่กับต้นไม้นั่นแหละ
จริงๆฝรั่งเขาเรียกเห็ดพวกนี้ว่าเป็น choice edible นะหมายความว่าคือ เป็นเห็ดอร่อยน่ะ เป็นเห็ดอร่อย รสชาติดี
อืม ดูดูดู อันนี้ ลอยเข้าตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใหม่ปีหน้านะ
เขาบอกว่าให้จำเอาไว้ถ้าเกิดเราเก็บอันนี้ได้จากต้นไหนอ่ะมันก็จะออกจากต้นนั้นอ่ะทุกปีแหละแต่ว่ามันจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ นะ ก็โชคดีไป เราก็แน่ใจได้ว่าปีหน้าเรามีที่เก็บละ
อะ
นี่น่ารักไหม่
นี สวยเนาะ
เอาออก
ธรรมชาติเนาะ ดูสิ จัดวางซะสวยเชียว
เหมือนน้ำตกเลยนะ
เหมือนน้ำตก Bear's head tooth ใช่ไหม
อืม
เราก็เรียกเขาว่าเห็ดฟันหมีละกัน
<laughs> เราจะเรียกว่าอะไรใช่ไหม
อืม เห็ดฟันหมี
อันใหญ่แล้วก็อันใหญ่จะเริ่มตรงไหนดีไม่รู้ว่าเขาเริ่มจากตรงไหนตรงนี้แล้วกัน มาดูไปด้วยกัน
เอ้ย สวยจังเลย ปีนี้เราก็เจอเห็ดแปลกๆกัน เยอะพอสมควรเลยล่ะ เรียกว่าเรียงขบวนพาเหรดกันมาโชว์ตัวกัน โอ้โห อันใหญ่นี่ยิ่งสวยมากเลยอะ
น้ำตกในกำมือ
ว้าย
นี่เหมือนน้ำตกเลยอะ
สวยเหลือเกิน ไหนขอ ดูหน่อยสิ โอ้โห เป็นเห็ด
ธรรมชาติเนาะ
ที่มีความสวยงามมากๆอะ สวยถึงสวยมาก โอ้โห ก็คือถ้าใครเคยดูไอ้พวกเห็ดแผงคอสิงโต อันนี้คือในกลุ่มตระกูลเดียวกันเลยแหละ เป็นพี่น้องกัน เป็นกลุ่มตระกูลแผงคอสิงโต แต่อันนี้เขาก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเขาอะนะ
พยายามจะไม่ให้ขี้ดินเขาโดนกัน
สวยอะ สวย
เพราะว่าเห็ดนี้เขาไม่ล้างกันนะ อุ๊ย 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 ซาลามันเดอร์ ดูดิ ดูดิ
ไหน
นี่
เห็นซาลาแมนเดอร์ด้วยเหรอ ไหน
นี่ไง เนี่ย มีดจะทิ่มเขาอยู่แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดินเดิน นี่ใครไม่เคยเห็นซาลาแมนเดอร์ นี่ อุ้ยเขาก็ชอบอยู่กับตรงเห็ดเนาะ อันนี้เล็กๆเราก็ปล่อยเขาไว้ไหม
ไหน ไหนเล็กๆไม่ใช่เล็กๆ
อันนั้นแหละเล็กๆนั่นแหละ
เราตัดเขามาแล้วด้วย
เหรอ
อ่ะให้ไอ้ให้ซาลามันเดอร์เราไป
อ่ะอ่ะซาลาแมนเดอร์กินไป โอเค แล้วก็ได้มาเยอะพอสมควร นี่วันนี้เอาตะกร้ามาใส่เลย ไปกันค่ะ ไปดูรอบๆกันต่อ
เก็บ chanterelle ต่อ นี่ chanterelle ก็ออกรอบสองด้วยนะ ไม่น่าเชื่อปีนี้เห็ดไม่ยอม
<laughs> ชันทะเลวจิ๋ว เต็มเลยตรงนั้น
เลิกออก
อุ้ยแต่มันใกล้รังแตนนะเสียว
เราไม่ไปทำอะไรเขา
เออ ไป ไปที่อื่นดีกว่า ไปกันค่ะ ทางตรงนี้เดินมาเห็นอีกสองกอเล็กๆ นี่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  สองกอเล็กๆจริงๆ เกิดหลบๆ อยู่ตรงขอนไม้นี่ อืม สวยเชียวนะ
น่ารักเนาะ
อืม มา เดี๋ยวเรามาตัดเข้าไป สองกอเล็กๆ สวยจริงนะ เห็ดพันธุ์นี้นี่ เป็นเห็ดที่สวยมากเลยนะ ทำเป็นชั้นๆๆๆเลย สวยแล้วเขาไม่ขึ้นกับพื้นดินนี่มันสะอาดด้วยเนาะ
อืม อยู่ข้างในนะ
อืม อืม สวยมาก
ไปอยู่กับ
เป็นฟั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 นเลยนะ
ไปอยู่กับบรรดาพี่ๆ
อันนี้ดูจากขาวกว่าไหม
อืม
น้องน้อย อันนี้น้องน้อย จิ๋วจิ๋วเล็กๆ
เฮ้ย
จิ๋วจิ๋วนะ โอ้ย ได้เต็มตะกร้าเลยไหมล่ะ
วันนี้แบบว่าเกินความคาดหมาย นี่วันนี้ได้แต่เห็ดเกินความคาดหมายทั้งนั้นเลยนะ
ดูสิ ดู สวยงาม
เอาน้ำตกกลับบ้านก็ต้องจำเอาไว้ว่ามีตรงขอนนี้อีกปีหน้าเขาก็จะออกอีกที่เดิม อาจจะเปลี่ยนตำแหน่ง
เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปชิมกัน ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็ยังเจอเห็ดฟันหมีขึ้นอยู่อีกนะ แต่ว่าบริเวณนี้ขึ้นอยู่บนต้นไม้สูงมาก ดูจากตรงที่ป้าแกยืนนะ แหงนขึ้นไปนู่นสูงมาก นับทั้งหมดมีกี่กอคะคุณป้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้ากอแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราฝั่งด้านหน้านี้เราเห็นแค่กอเดียว ใหญ่สวยมาก แต่นี่ไม่มีปัญญานะ เพราะว่ามันสูงมาก คือถ้าจะเก็บต้องใช้กระไดปีนอย่างเดียวล่ะ แต่เราได้มาเยอะแล้วอะนะ เราก็คิดว่าเราพอแล้วล่ะแค่นี้ ต้นนี้ขึ้นอยู่ในซอกนะ ในหลืบ สูงเหมือนกัน เก็บไม่ถึงเหมือนกันอันนี้ แต่สวยอยู่นะ เหมือนใหญ่อยู่เหมือนกัน